วงแตกครับพี่ๆเอ้ยดนตรีในสวนเนาะบรรยากาศแบบ เห็นไหมแล้วครับโอ้หลุม พากันนะครับแบบ วงแตกนะ
ขอบคุณค่ะ เรื่อง The King and I เนี่ยก็สุดท้ายได้รับบทเป็นทับทิมค่ะ
ต่าง ชาติถึงกับเอาเสื่อ เอาเสื่อมานอนพังเลยเนาะ
ก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับบทนี้
เมื่อก่อนมีแต่สาด
เป็นเจ้า
ค่ะ
แต่วันนี้เนาะ
จอมทับทิม
ค่ะ
เสื่อเลย
แต่นอกนั้นไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะครับแก้มก็สอนด้วยใช่ไหมครับ
สอนด้วยใช่ค่ะ
ค่ะสอนให้กับ
เปิดสตูดิโอสอนร้องเพลงของตัวเองตอนนี้นะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆวันนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับวันอาทิตย์นะครับที่ แปดนะครับพี่ๆกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆไปอัปเดตดนตรีในสวนเนาะมาแบบมืดฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะ รีบออกไปแล้วก็มีเนาะเพราะว่ามืดฝนมาแต่ผมจะพาพี่ๆไปรับชมเนาะเพราะว่า ผมก็เพิ่งเลิกงานมาพอดีเนาะ วันนี้นะครับที่นี่นะครับก็สว่างไสวดี แต่มืดๆฝนเนาะมาข้างหลังนะมืดฝนมา ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ไม่รู้การแสดงจะจบ จบลงเร็วหรือเปล่าเนาะ ไปลุ้นนำกันนะครับ บรรยากาศแบบเย็นอากาศเย็นดีนะครับกรุงเทพอากาศเย็นดี น่าเดินเล่นเนาะ บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกายแบบชิลๆ โอ้ฟ้าร้อง อุ้ย ฝนตกแน่ๆ
괜찮긴 한데 가방이 저
ก็ถ้าถ่าไฟมาออกกำลังกายวันนี้บอกไว้เลยว่า มันสุดยอดมากเนาะ เพราะมันเย็นดี เหมาะกับการวิ่งมาก แต่ดนตรีเพิ่นก็ไม่หยุดเนาะ ไหนๆก็ เพิ่นมาแล้วเพิ่นไม่หยุดก็เปิดเพลง ให้นักท่องเที่ยว ชมสบาย ไม่รู้นักร้องใครมาวันนี้ ดนตรีในสวนมีทุกวันอาทิตย์นะครับจนถึงหนึ่งมีนาคม เข้าฟรีที่สวนลุมพินีเนาะ โอ้ สวยมากนะครับ ท้องฟ้า แต่วันนี้เพลงดังมากนะ ดังนะ ดูฝรั่งวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมพินี ฝรั่งกลับนำแล้ว โอ้ ทางนั้น สวยมากนะ กลางคืน
Allow me to introduce Belle from
ขอบคุณค่ะ
ต่างชาติ เนาะ
Beauty and the Beast.
ต่างชาติจองมุมนั้นไว้แล้วเต็มหมด
Yes.
เพราะว่า คนกลัวฝนตก
Kind of cool breeze coming in.
Feels like uh, I come with the rainstorm somehow.
โอ้
Right.
จองมุมนั้นไว้
<laughs> เพลงเป็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสฮะเป็นเพราะอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าหวานใจเป็นคนฝรั่งเศส
อุ้ยไม่ไม่ค่ะไม่เกี่ยว <laughs> อยู่ที่เพราะว่าเพราะว่าด้วย
อ้าว มันมีเพลงเหลือให้เท่านั้นน่ะ
อ๋อ
วันนี้เนาะ
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วคุณแก้มคุณดอนพัฒน์
สังเกตว่า นักท่องเที่ยวนะครับก็
เมนาร์ นะครับก็
เต็มสวนเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ
เรียกว่ามีความสัมพันธ์แนบแน่นกับฝรั่งเศส
เต็มสวนแต่คน
ถูกค่ะพอดี
ครับ
ส่วนใหญ่อะครับ
ว่าสามีเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ
บางคนก็กลับนำ
ครับ
เพราะว่ามัน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันนี้ลูกๆมา
ฝนจะตก
มาเล่นกันไปหมดเดี๋ยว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 พูดถึงลูกๆได้ยังไง
มาดูพร้อมกับเพื่อนๆนะคะอยู่ทางไหนเอ่ยคะนี่ค่ะทีมนั้นนะคะทั้งแก๊งเลย
ดู เห็นไหม ว้าว That's the whole kindergarten, right?
Bonsoir <laughs>
นะปิดโรงเรียนอนุบาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่คุณแม่ยังเหมือนเพิ่งจบประถมอ่ะ
คนละค่ะเดี๋ยวก่อนอันนั้นจะจะมากเกินไป
อืม อ่ะเล่าให้พี่ฟังหน่อยนอกจาก stage ต่างๆที่พี่เคยดูที่มิสไซกอนประเทศไทยแล้วก็ยังมีที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็
แก้มก็มีไปทัวร์นะคะเอ่อ ยู เค ทัวร์เรื่อง Miss Saigon เช่นกัน
อ่า
แล้วก็ยังมีไปทัวร์เรื่อง The King and I อีกด้วยแล้วก็
ตอนทัวร์มิสไซกอนเป็นคิมใช่ไหม
ทัวร์ทัวร์ Miss Saigon ตอนนั้นเป็น ensemble ค่ะเป็น ensemble นะคะแล้วก็
เป็นองซอ ค่ะ
โอ
ตอนที่มาทั้วร์
วันนี้นะครับต่าง
เรื่อง The King and I เนี่ย
ชาติถึงกับเอา
ค่ะ
ก็สุดท้ายได้รับบทเป็นทับทิมค่ะก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับบทนี้
เสื่อ เอาเสื่อมานอนพังเลยเนาะ เมื่อก่อนมีแต่สาด
เป็นเจ้า
ค่ะ
แต่วันนี้เนาะ
จอมทัพทิมนะครับ
ค่ะ
เสื่อเลย
แต่นอกนั้นไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะครับแก้มก็สอนด้วยใช่ไหมครับ
สอนด้วยใช่ค่ะ
ค่ะสอนให้กับ
เปิดสตูดิโอสอนร้องเพลงของตัวเองตอนนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เมื่อ
เอาเสื่อมานอนเลยนะครับ
ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
สุดยอดประเทศไทย
ก็ได้รับโอกาสยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะก็ได้
ค่ะ
challenge ตัวเองได้ไปสอนเอ่อที่
อ๋อ แต่นั่งนอนกันแบบสบายเนาะ
นิเทศจุฬาภาคการแสดงนะคะปีสาม
นั่งนอนกันแบบสบ
อืม
ค่ะได้ไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่
ายนะครับ
ว้าวต้องเรียก
หนึ่งเทอม
จนเอา
อาจารย์
ด้วยกัน
เสื่อแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ
แก้มแล้วตอนนี้นะครับ
เย็นเย็น
วันนี้คุณแก้มเตรียมอีกเพลงหนึ่งมาซึ่งมีชื่อที่ฟังแล้วมันร้าวรานนะเหมือนกับว่าฉันจะอกหักได้ก็อีกครั้งก็ตามแต่เถอะ
เย็นมาก
Let you break my heart again.
ค่ะ
How could that be?
We have to
Like it sounds like you enjoy. Mm.
No, I'm not gonna sing that one.
Okay.
I'm sorry.
Right. Okay. Now, let me break, let you break my heart again.
ค่ะ
Isn't that sad?
It's it is sad.
But you, you make it not sad.
Yeah, well, we're we're gonna have a listen and you and you can judge if it's sad or not.
Okay. All right. Let you break my heart again.
Until I do, I'll be thinking of you. Let you break my heart again. ขอบคุณค่ะ
นี่คือบรรยากาศดนตรีในสวนสวนลุมพินีวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติเต็มเหมือนเดิมบรรยากาศนะครับนั่งดูกันแบบชิลๆเลย
This is amazing. We, we just saw the, the sea of umbrella, and now we see the, the sea of stars.
โอ้โหมืดฝนก็ จะมาเนาะแต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ หวั่นนะครับ
And I don't want to see the sea of water.
หอบลูกหอบหลานมาเที่ยว
So we have to truncate our program, and that will bring us to the next number by Kun Gam again on Tightrope from The Greatest Showman.
เต็มไปหมด
Kun Gam Kun Kornpat on Tightrope.
วงแตกครับพี่ๆเอ้ยดนตรีในสวนเนาะบรรยากาศแบบเห็นไหมแล้วครับโอ้หลุมพากันนะครับแบบวงแตกนะ <laughs> โอ้ฝนตกมานะ <laughs> ศาลาเล็กๆก็จะพอกันหรือ <laughs> แต่ฝนตกมาสวนลุมวันนี้บรรยากาศแล้วครับพี่ๆหลังจากฝนตกเนาะดนตรีในสวนฝนตกเนาะ
น้องอิดร้องเพลงเรียกลมเรียกฝนจริงๆนะครับ พระราชนิพนธ์สายลมครับ เป็นพระราชนิพนธ์ที่เรียกลมเรียกฝนขอบคุณครับน้องอิดจะพักได้นิดนึง
ครับผม
แล้วเราจะพาทุกท่านขี่พรมไปออกไปจากที่นี่ด้วยกันนะครับ หลังจากคอนเสิร์ต in the Park จะเปลี่ยนเป็น Singing in the Rain ทันทีนะครับ เอาละครับ อาทิตย์หน้าพบกันกับคุณ รัฐเกล้าอามารดิต และคุณโป้โยคีเพลย์บอย คุณโก้ปิยะสัตรวหา และอาจารย์โป วานิชโปตวนิชเหมือนเดิมนะครับ มาอยู่กับเราให้ได้เป็น post Valentine and pre Chinese New Year นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสนุกด้วยกันกับเพลงแห่งความรัก และวันนี้ลากันไปด้วย A Whole New World.
The lady who speak in the SkyTrain next station. Yeah, this time is I'm trying not to splash everybody.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงด้วยค่ะ อาร์ บี เอส โอ ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ แล้วก็ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติมากๆที่อยู่กับเราและเปียกไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับผม ไม่ท้อเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ไม่ท้อเลยอบอุ่นมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศนะครับพี่ๆฝนตก ผู้คนเต็มศาลาเนาะเต็มศาลา ศาลาข้างๆผมนี่เต็มมาก เต็มมากๆเลยเนาะผู้คนแบบ ล้นหลาม บรรยากาศนะครับพี่ๆบางคนก็ยังไม่อยากกลับนะครับโอ้โหฝนตก คอนเสิร์ตวันนี้เนาะจบเร็วมาก เพราะฝนมันตก โอ้ฝรั่งต่างชาติ สวนลุมพินีโอ้ฝนตกมาเงาเงามากนะครับบนสวน เงาสวยงาม นี่ให้ชมบรรยากาศนะครับหลังจากคอนเสิร์ตมาแล้วฝนตก ผู้คนนะครับก็วิ่งออกกำลังกายเต็ม
ที่มึงบอกกูอ่ะบีบีเลยนะหลอดชมพูอ่ะ
โอ้ตรงนี้ไม่มีคนนะ มีน้อยมากว่าเป็นกลับแล้วฝนตก โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาพี่ๆรับชมซ้ำนี้ก่อนเนาะ ว่าฝนมันตกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ